ดาวดำโดยจอมมารน้อย ศาลชี้เหตุจำคุกสองยกฟ้องหกคดีช่วยบอสมิต้องรับโทษ ศาลอาญาคดีทุจริตพิพากษาจำคุกสองคนยกฟ้องหกคน ในคดีช่วยนายวรยุทธ์อยู่วิทยาให้ไม่ต้องรับโทษขับรถชนตำรวจเสียชีวิต โดยจำเลยบางรายถูกกล่าวหาว่าร่วมกันเปลี่ยนความเร็วรถจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อให้โทษดูเบาลงและมีการสั่งไม่ฟ้องโดยเลือกพยานหลักฐานบางส่วนทั้งที่ไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ คดีนี้เคยถูกวิจารณ์หนักในสังคมก่อนขึ้นศาลโดยอิงจากข้อมูลสื่อซึ่งหลายครั้งไม่ครบถ้วนแต่ศาลให้ทั้งสองฝ่ายสู้คดีเต็มที่โดยมีพยานกว่าหนึ่งร้อยปากเอกสารกว่า สี่หมื่น แผ่นพร้อมใช้ผู้เชี่ยวชาญฟิสิกส์และซอฟต์แวร์วิเคราะห์ความเร็วรถ สุดท้ายศาลพิพากษาจำคุกจำเลยที่สี่เป็นเวลาสองปีและจำเลยที่แปดเป็นเวลาสามปี ส่วนอีกหกคนศาลเห็นว่าไม่มีพฤติการร่วมกระทำผิดจึงยกฟ้อง แม้คำตัดสินจะทำให้บางคนในสังคมไม่พอใจแต่หากได้อ่านคำพิพากษาฉบับย่อจะเห็นว่าเหตุผลของศาลตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายที่ควรศึกษาอย่างยิ่ง ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาในคอลัมน์ดาวดำในตอนที่สองกับการวิเคราะห์ลึกถึงเหตุผลการยกฟ้องหกคนและจำคุกอีกสองคนได้ในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ